Breaking News by Kookie.
ประเทศเล็กแต่ขายอาวุธเก่ง เมื่อขนาดประเทศไม่ได้บอกศักยภาพทางทหาร หลายคนอาจคิดว่าประเทศที่จะขายอาวุธให้โลกได้ ต้องเป็นประเทศมหาอำนาจ มีพื้นที่ใหญ่ และกองทัพขนาดมหาศาล แต่ในความเป็นจริงมีหลายประเทศขนาดเล็ก ที่กลายเป็นผู้เล่นสำคัญในอุตสาหกรรมอาวุธของโลก ประเทศเหล่านี้ไม่ได้แข่งกันที่จำนวนทหาร แต่แข่งกันที่ เทคโนโลยี ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง และระบบที่ตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ ตัวอย่างที่เห็นชัดคือ อิสราเอล ประเทศเล็กแต่เป็นผู้นำด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศ โดรน และระบบข่าวกรอง เกาหลีใต้แม้ไม่ใช่ประเทศใหญ่ แต่เป็นผู้ส่งออกอาวุธรายสำคัญในเอเชีย ด้วยการผลิตที่รวดเร็วและราคาที่แข่งขันได้ ขณะที่เบลารุสมีความเชี่ยวชาญด้านเรดาร์ ระบบป้องกันภัย และสงครามสัญญาณ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าในโลกปัจจุบัน ขนาดประเทศไม่ใช่ตัวชี้วัดความแข็งแกร่งทางทหารอีกต่อไป Many people believe that only major powers with large territories and massive armies can become global arms exporters. But in reality, several small countries have emerged as key players in the global defense industry. These countries do not compete based on troop numbers. Instead, they focus on technology, specialized expertise, and systems designed for modern warfare. Israel is a clear example. Despite its small size, it is a global leader in air defense systems, drones, and intelligence technologies. South Korea, although not a large country, has become a major arms exporter in Asia, thanks to fast production and competitive pricing. Meanwhile, Belarus is known for its expertise in radar systems, air defense, and electronic warfare. All of this shows that in today's world, military strength is no longer defined by country size.